ก็ขอแทรกนิดนึงนะฮะ วิเวนขออัด คลิปอันนี้หน่อย เป็นทริคนิดหน่อยในการเล่นบอร์ด FpsThailand นะครับผม นี่ปกติเราเข้ามาก็ มาเกรียนแถวหน้าแรกกันก่อน บางคนก็เข้าฟอรัมเลยนะครับผม ห้อง talk ก่อนอันดับแรก ก็ ไม่รู้ว่าหลายคนหลายคนอาจจะรู้แล้วนะผม เวลา ดูเนี่ยหลายคอมเมนต์นะฮะ หน้าหนึ่งก็มีประมาณสิบคอมเมนต์ บางคนก็เลื่อน scroll เมาส์เอานะครับผม ก็ใครที่ ขี้เกียจเลื่อนนะฮะ ก็สามารถกด space bar ได้นะครับผม นี่ฮะ มันก็จะเลื่อนให้เป็น ประมาณหนึ่งหน้าครับผมเนี่ยฮะ คือบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็เอามาแชร์กันนะครับผม นี่นะฮะ หมดหน้าพอดี กดหน้าสองเนี่ย ไปใหม่ เพลินฮะ ไม่ต้องไม่ต้องเลื่อน scroll bar ข้างๆ แล้วก็ไม่ต้องเลื่อนอ่า วิวเมาส์นะครับผมเนี่ยกด space bar ดัดๆไปเลยนะครับผม โอเค แค่นี้แหละ <laughs> บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม โอเค